ครับผมสวัสดีครับ แฟนคลับแฟนเพจ FC เอาตื่นกล้องมาวัน สุขุสุขคน มื้อนี้ผมได้มาทางอำเภอโพนทองบ่ครับสพอโพนทองบ่
คุณเด้ตัวนี้ก็ได้คุณเด้
บ่ครับ
ลูกมันก็ได้คุณ
อ๋อสิขายแต่แม่นบ่ครับเฮ้ยจังได
ไอ้แม่ลูกตัวนี้นะ
อ๋อแม่ลูกคู่นี้วันเหรอครับ
ตัวนี้เอาไว้
ตัวนี้เอาไว้อ๋อสิเฮ็ดเป็น
แม่พันธุ์
แม่พันธุ์ต่ออีก
ต่อไป
พาไปหาแม่มันลูกหลานมา มา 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 หาแม่มา
ไป
โอ้ครูรู้ดีครับให้ลูกดีเว้ย ควายแม่นี่ แม่สาวนั่นเพิ่นบ่ขายเนาะครับสิขายแต่แม่ลูกนี่ มื้อนี้ก็วันที่6ครับผม เดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2563ครับผม นี่ครับเพิ่นสิขายแม่ลูกคู่นี้เนาะครับเนาะ เพิ่นสิขาย แต่ว่าสาวน้อยนั่นเพิ่นบ่ขายครับเพิ่นสิเอาไว้เฮ็ดนอเฮ็ดแนวต่อว่าซั่น สิขายไปซะนี่เนาะครับแม่ลูกคู่นี่ เพิ่นสิลงให้ลงนาครับผม ก็เลยสิขายออกแม่ลูกคู่นี้เนาะครับเนาะ โอ้ เขาเป็นวงพระจันทร์ดีเว้ย ควายแม่นี่แม่ เพิ่นว่าสมไว้2 เดือนแล้วครับเนี่ย โอ้ห่างไหม แม่บอกแม่พันธุ์ในการครับเนี่ย แฟนเพจแฟนคลับ FC มากระทักมาเลยครับเด้อ ให้เจ้าลูกแม่ครับนี่แม่ มีต้นไม้บังบ่เป็นหยังครับบ่ย่านปานใดมีต้นไม้บังอยู่ มีต้นไม้เป็นอาบังไว้อยู่ หน้าฮ้อนฮ้อนเนาะครับควาย ท้องได้2 เดือนแล้วครับนี่ เจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นสิขายทั้งแม่ทั้งลูกนี่เนาะครับเนาะ นะสาวน้อยนี่อยากไปน้ำบ่นี่แม่ มาล่ะมา มา มาล่ะมาบ้า อยากไปน้ำตัวนี่แม่เอา โอ้ครูรู้ดีครับ ลูกคนนี้ ซื้อ2ได้3ครับเนี่ยนี่ ตามตำราเลยนะครับเนาะ ตามที่ คนไทยคลิปมักนะครับซื้อ2ได้3เนี่ย ซื้อ3ได้4นี่ก็แห้งมากครับผม แต่ที่พิเศษไปก็นั่นก็คือ ควายของนี่เพิ่นสินิยมให้ตั้งแต่ลูกตัวแม่เนาะครับเนาะเบิ่งลูกเพิ่นเอารถครับวานหมู โอ้ ความสูงของแม่เพิ่นเนาะครับประมาณ140เนี่ยครับผม อยู่ที่แตะ140เนาะครับ บ่ถึง140ก็สิบ่ขาดเขินบ่หลาย ลูกคนไหม ตอนซ้อนครับลูกคนไหม เขาผมว่าตามที่ผมเห็นมาเขาควายแม่นี่นะครับงามดี เป็นวงดีเป็นวงงามดีเนาะครับเนาะ พอดีพอดีครับ อีกอย่างหนึ่งหางเพิ่นนี่เหลือกินเหลือใส่ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหางเพิ่นอีกเนาะครับเนาะ คุณนะครับหางเพิ่น วานหางงัวเอารถครับ ตามที่ผมถ่ายทำคลิปมาก็เห็นแม่นี่นะครับหาง ลามหางเลิกดี ติดกิ้วดินเนาะครับเนาะวานหางงัว ได้มาคนถ่ายคลิปอยู่ครับแนวนี่ แต่ว่าแฟนเพจแฟนครับก็คือสิมักอยู่เนาะครับแม่นี่ มาก่อนได้ก่อนนะครับมาด่วนได้ด่วนนะครับ ผมเชื่อว่าแฟนเพจแฟนคลับสิโทรมาหลายครับ แม่ลูกคู่นี้เนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ตัวใหญ่เพิ่นเนาะครับเนาะ ตัวใหญ่เพิ่นก็งามดี แล้วเพิ่นสิเอาไว้เฮ็ดแม่พันธุ์เนาะครับตัวนี้ ขายแม่ลูกคู่นี้ออกเพิ่นสิเอา แม่นี่เฮ็ดแม่พันธุ์ต่อเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นเสียดายพันธุ์มันว่าซั่นครับให้ลูกดี ให้แต่ลูกตัวแม่เนาะครับเนาะ นี่ครับ2 ปีน้อยๆ น้องห่วม2 ปีน้อยๆเนาะครับควาย ครับแข้งขา ใหญ่ดี เป็นตาอันซ้อนครับผม ตัวนี้เพิ่นบ่ขายเด้อครับเด้อ ขายแต่แม่ลูกเนาะครับเนาะ
ขายคู่นั้นบ่ขายตัวนี้เอาไว้ตัวหนึง
โอ้นะครับขายแต่แม่ลูกนี่แหละครับ นี่ผมซุ้มก็ไม่เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เพิ่นขายแม่ลูกคู่นี้เนาะครับเนาะ
เอาเบอร์โทรอยู่บ่มันสิพิมพ์ลงใต้คลิป